สวัสดีครับ เช้าวันยอดเยี่ยมแบบนี้ผมฟิล์ม-จิรายุนะครับ หลายๆคนเนี่ยรู้จักฟิล์มในฐานะนายแบบนะครับ รายการ The Face หรือว่าอีกหนึ่งฐานะครับก็คือนักแสดงครับ จากเรื่องพยัคฆ์ยี่เกกับชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะครับ แล้วมันอยู่ในมือลูกน้องเสียได้ยังไง
ก็ตอนสู้กันไงครับ เราก็แย่งมันมา
แล้วนี่ไปโดนอะไรมา
กินข้าวต้ม กัดถูก มีปัญหาป่ะ คุณตำรวจ
ผมเพิ่งถ่ายละครเสร็จครับ ก็หลังจากที่ถ่ายละครเสร็จผมรีบมาออกกำลังกาย เพราะว่าคือการออกกำลังกายเนี่ยมันสำคัญกับผมมาก มันเหมือนเป็นปัจจัยสี่ที่ผมต้องทำทุกวันนะครับ นอกจากร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยความฟิตก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าการที่ผมต้องไปถ่ายละครแอคชั่นเนี่ยผมต้องเตะห้าเตะห้าครั้งอย่างเงี้ยฉากหนึ่งแต่ผมต้องเตะเป็นสิบ take ครับ ต้องเตะห้าสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือความฟิตเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการออกกำลังกายนั่นก็คือการกินครับ คือถ้าเทียบอัตราส่วนเนี่ย เทียบกัน เจ็ดสิบต่อสามสิบ เลยนะครับ คืออาหารสำคัญมากๆ ถ้าคุณกินไม่ดีกล้ามคุณก็ไม่โต ถ้าคุณกินไม่ดีร่างกายคุณก็พังเหมือนกันครับ ต้องบอกเลยว่า ผมไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการกินมาก่อนเลย เมื่อก่อนคือเล่นฟิตเนสครั้งแรกครับ เล่นวันแรกเล่นไปปุ๊บ แล้วเราไม่ได้กินแบบของที่มันดี ตื่นมาโอ้โหปวดกล้ามเนื้อมากครับ แต่ว่าถ้าคุณกินอาหารที่ดีหรือโปรตีนที่ถึงนะครับ มันจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่คุณเจ็บปวดนะให้หายไวขึ้นครับ ผมจึงเลือกกินโปรตีนที่สำคัญครับ โปรตีนที่ผมเลือกกินนั้นเป็นโปรตีน plant-based ครับ ชื่อว่า ไอโซพรอทครับ จากซูเลียนนะครับผม โปรตีน plant-based เนี่ยครับ หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า plant-based มันคืออะไร คือโปรตีนจากพืชใช่ไหม ถูกต้องแล้วครับ ไอโซพรอทตัวนี้ครับ ผลิตมาจากถั่วเหลืองและถั่วลันเตาครับ ผลวิจัยหลาย ๆ ที่นะครับ บอกว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยดูดซึมหรือซึมซับให้โปรตีนได้ดีกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์อีกนะครับ นักกีฬาหลาย ๆ ชนิดเนี่ยรวมถึงพวกนักกีฬาเพาะกายเนี่ยเปลี่ยนจากการกินโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมากินเป็นวีแกนหลาย ๆ คนเลยนะครับ และทางซูเลียนเนี่ยการันตีว่าไม่มีน้ำตาลครับ ช่วยฟื้นฟูร่างกายทำให้กล้ามเนื้อของเราพัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชงให้ดูแล้วกันนะครับ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปกันครับ ครับมาถึงวิธีการชงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ชอบกินแบบเข้มข้นมากๆครับ ก็เลยจะชงประมาณ สี่ สกู๊ป นี่นะครับหนึ่งสกู๊ปเนี่ยจะให้ปริมาณ สิบ กรัมนะครับ ให้จำนวนโปรตีนอยู่ที่ แปด กรัมนะครับ สอง สาม สี่ เลยครับ ครับผม คือหลายคนที่กินโปรตีนแล้วกลัวอ้วนนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้การันตีว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ นี่ น้ำก็ประมาณ สามร้อย ออนนะครับ ปึ๊บ คือข้อดีของโปรตีนตัวนี้ครับ ผมชอบมากที่สุดเลยคือ มันละลายง่าย เชคง่าย คือตัวนี้มันเหมือนพวกน้ำเต้าหู้เลย น้ำนมถั่วเหลืองเลย แต่ว่ามันไม่มีน้ำตาล คือผมแนะนำให้ชงกับนม ก็จะได้อีกหนึ่งอรรถรสครับผม นี่เลย นี่ครับ โปรตีนทานง่าย ดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ หากใครสนใจโปรตีนตัวนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เอเจนซี่และตัวแทนซูเลียนทั่วประเทศไทยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับ ไลน์ แอดไลน์ ZHULIAN THAILAND ครับ และอีกหนึ่งช่องทางสุดท้ายครับ คือ Shopee ครับ search ตรงนี้เลย นี่ผมจะขึ้นชื่อให้ตรงนี้ครับ ผมฝากด้วยนะครับ กับโปรตีนไอโซพรอทจากซูเลียนครับผม